สามจบก่อน
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อ่าต่อไปเป็นการรับศีลก่อนศีลห้าครูบาน้อยให้ศีลห้า ตั้งใจรับศีลขอศีลเร็วไปขอเป็นบ้าง
ศีลห้า บ่เป็น
เอาบ่เป็นเอาบ่เป็นก็ว่าตาม เอาตามเอา มายังพันเตเอาว่ามายังพันเต
มายังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปจะเป็นการรับศีล ศีลจะทำให้เราเป็นคนมีทรัพย์ ศีลจะทำให้เราไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา ศีลจะทำให้เรานี่มั่งคั่งร่ำรวยและก็ปลอดภัยเป็นคนสวย นะเพราะงั้นศีลสำคัญมากเพราะงั้น เดี๋ยวรับศีลพร้อมกันเอาท่าน ครูบาน้อยว่าเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะนิคิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะสุขติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ตั้งนะโมสามจบก็ว่า กล่าวคำผ้าป่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าเป็นไหมผ้าป่า เอาถวายผ้าป่าไปเอานั่นมา เอาไอ้กระถางธูปตรงนั้นมา นั่นแหละแจกไว้นะ
มีอะไรอีกคะ
เอาไปเอาไปแจกไว้
สามจบก่อนใช่ไหมคะ
นะโมพร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสุกุ ลจีวรานิ
ปังสกุล
ปังสกุลจีวรานิ
ปังสกุลจีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกุลจีวรานิ
ปังสกุลจีวรานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสุกุลจีวร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุมีเทียนอีก
มะยังภันเต
ทีปะทูปะ
ทีปะทูปะ
ปุพพวรานิ
ปุพพวรานิ
รัตนัตยเสวะ
รัตนตยเสวะ
อภิปูเชมิ
อภิปูเชมิ
อัมหากัง
อัมหากัง
รัตนัตยสะ
รัตนตยสะ
บูชา
บูชา
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิหิตะสุขาวหา
หิตะสุขาวหา
โหตุ
โหตุ
อาสวัคขยปัตติยา
อาสายะภวะปัตติยา
ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลาย
ข้าแต่พระคุณเจ้าทั้งหลาย
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชาธูปเทียน
ขอบูชาธูปเทียน
และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้
และดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้
แก่พระรัตนตรัย
แก่พระรัตนตรัย
กิริยาที่บูชา
กิริยาที่บูชา
แก่พระรัตนตรัยนี้
แก่พระรัตนตรัยนี้
จงเป็นผลนำมาซึ่งประโยชน์
จงเป็นผลนำมาซึ่งประโยชน์
และความสุข
และความ
จงเป็นไปเพื่อ
จงเป็นไปเพื่อ
ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
เป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวกิเลส
เป็นที่สิ้นไปแห่งอาสวกิเลส
เทิน
เทอญ
สาธุเมื่อกี้ถวายเทียนถวายผ้าป่า
ภันเต
มะยังภันเต
วัสสิกสาติกานิ
วัสสิกสาติกานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัสสิกสาติกานิ
วัสสิกสาติก ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
ตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารทั้งหลายของข้าพเจ้าเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายของข้าพเจ้าเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
นั่นเรา